ค่ะ เรามาแก้มือกับเกม MermaidHunter กันอีกรอบนะ ห้าร้อยนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราเสียไป <laughs> เล่นแบบมันหน้าเกินไปหน่อยก็จะ ก็ต้องรับสภาพนะคะ เราเล่นห้องต่ำสุดเนาะ ห้องบรอนซ์นะคะ เฮ้ย ก็มีคนเล่นอยู่นะ เอาสักสองละกันนะคะ ถ้าได้เรือจะได้เท่าไหร่ เราจะเล่นแบบนั้น ตอดอยู่นะคะ ตอดอยู่ ไม่รู้จะเข้าไหม ยากจัง มันเป็นแบบเลขคู่อะแบบสองสี่หกเงี้ย มันไม่ได้แบบหนึ่งแล้วเด้งขึ้นไปห้าเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเป้าหมายเราคือหนึ่งพันนะคะ ที่เราเสียไปครั้งที่แล้วด้วยห้าร้อยเนี่ยก็ยังยังหาเล่นแบบมันหน้าอยู่นะ เขายิงรัวมากเลยคนคนนั้น กระตุกนิดนึง กระตุกนิดนึงแต่เข้ามาอยู่ ขอนางเงือกหน่อยได้ไหมล่ะ นางเงือกตัวนั้น แม่นางคนนั้น เข้าแบบดีๆแล้วโป้งขึ้นมาหนึ่งพันเลยไม่ได้เหรอ <laughs> เอาอะไรมามั่นหน้าว่าจะโป้งขึ้นมาหนึ่งพันก่อน ถ้าเธอไม่ได้ตัวใหญ่ ฉันได้เหรอ นี่ไงล่ะ ขึ้นมาแปดห้าหกนะคะ เราก็ไม่เป็นไร ค่อยๆไต่ไป ถ้าเราไม่ไหวจะให้มันได้เพิ่มเราก็เอาแค่หนึ่งพันนะคะ แล้วเราก็จะชิ่งกันออกไปเลย เพราะว่าตอนนี้ก็หาทำแบบเล่นแบบมันหน้า นึกออกปะนี่อ่ะพันหนึ่งแล้ว ยิงอะไรขนาดนั้นก่อน นี่สิบไปเลยนะคะ เราจะดูว่าเราจะแบบพอจะแบบเพิ่มได้อีกสักนิดสักหน่อยไหม เราก็ไม่ต้องยิงรัวแล้วนะคะ ตอนนี้ ยิงเบาๆพอ แบบน่ารักน่ารัก มันก็พอได้อยู่นะ ไม่รู้จะถึงพันห้าไหมเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาเท่าไหร่พันสองใช่ไหมพาเลทเหรอ เป็นดานเป็นดานลองยิงซะหน่อยเผื่อได้นะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ยิงพาเลทแต่มันก็น่าลอง ให้เข้าเลยแม่ตัวใหญ่ๆ เอ้า ได้มาน้ำมาร้อยหนึ่งนะคะ <laughs> ขอนางเงือกสักตัวได้ไหมล่ะ นี่ไง ได้มาสมพรปากอีกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันเหลือแปดร้อย เราต้องกลับขึ้นไปหนึ่งพันให้ได้ก่อน เราปล่อยตรงนี้มันไปก่อนนะคะ โอ้โห มันกระตุกกระตุกหน่อยเนาะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อยากได้หมูบ้างอะยังไม่ได้หมูเลยนี่ไง ได้หมูมากลับขึ้นมาเป็นหนึ่งพันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ มันฟรีซอยู่นะ เราปล่อยมันไปก่อน ปลาค่อนข้างน้อย เดี๋ยวเรารอจังหวะ ก็พอได้ อ่ะไหนลองดูซิขยับเป็นทางอ๋อ สุดที่ เอ้า หลุดเฉย งั้นพอเลยแล้วกันนะคะ ยังไงก็ได้คืนแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ